เดิมทีเย่เชนมีความเป็นไปได้สูงที่จะเห็นลินวาเนอร์ แต่เนื่องจากการสั่นสะเทือนอย่างกระทันหันของแหวนเย่เชนจึงไม่เห็นลินวาเนอร์และลินวาเนอร์ก็ไม่เห็นเย่เชนเช่นกัน แต่ลินวาเนอร์ซึ่งมีสัญชาตญาณที่ดีรู้สึกประทับใจกับบางสิ่งในใจของเธอในขณะที่รถ BMW ทางด้านซ้ายกระพริบเธอหันกลับไปโดยไม่รู้ตัวทันทีแต่เธอเห็นเพียงรถที่หายไปและไม่พบสิ่งผิดปกติ เธอคิดว่าการแสดงออกของเธอไวเกินไปเล็กน้อย ดังนั้นเธอจึงไม่ใส่ใจเป็นเวลา100 ปีเย่เชนในรถ BMW เก็บแหวนไปแล้วอีกครั้งและพูดกับคลอเดีย ถ้าคุณไม่มีอะไรทำไปที่เมืองก่อนซื้อของขวัญก่อนกลับ คลอเดียพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ฉันสบายดีฟัง brother เย่เชน ทั้งสองจึงขับรถไปที่ศูนย์การค้าใจกลางเมือง และที่นี่ขบวนรถของกิอูอี้ Qiu Yingshan ก็หยุดช้าๆที่จัตุรัสนอกอาคารฝ่ายวิชาการ อาจารย์ใหญ่คนเก่าที่เกษียณแล้วของมหาวิทยาลัยจินหลิงพร้อมกับผู้นำโรงเรียนคนปัจจุบันกำลังรอคิวอยู่ที่นี่ บอดี้การ์ดจำนวนหนึ่งลงมาจากรถซูวีหลายคันที่ด้านหน้าและด้านหลัง และสองคนมาที่แถวหลังของโรลส์รอยซ์คนหนึ่งจากซ้ายและอีกคนมาจากขวา และเปิดประตูทั้งสองด้านกิอู Qiu Yingshan และภรรยาลงจากรถช้าๆเนื่องจากอายุของพวกเขาบอดี้การ์ดจึงยื่นไม้เท้าให้พวกเขาทันที และเอเกซาอิโจอาจารย์ใหญ่คนเก่าของมหาวิทยาลัยจินลิ่งเป็นคนแรกที่ทักทายเขาอย่างตื่นเต้นและพูดอย่างกระตือรือร้นว่า คุณกิอูผู้เฒ่า ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยจินลิ่งอีกครั้ง อัญประกาศคู่กิอู Qiu Yingshan พูดด้วยรอยยิ้ม ผู้เฒ่าเอเก้เพื่อไม่ให้โปรไฟล์ต่ำทำไมคุณยังมีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งใหญ่เช่นนี้ เอเก้ซาอิโจรีบพูดว่า คุณกิอูเก่าคุณไม่ได้กลับมาหลายปีแล้วครั้งนี้จู่ๆคุณก็พูดว่าคุณจะมาและฉันจะต้อนรับคุณด้วยตัวเองอย่างแน่นอน นอกจากนี้คุณยังได้มีส่วนร่วมมากมายเพื่อจินลิ่ง University ทีมผู้นำโรงเรียนปัจจุบันฉันชื่นชมคุณมากเช่นกันดังนั้นฉันจึงมาที่นี่เพื่อทักทายคุณโดยธรรมชาติและฉันก็หยุดไม่ได้แม้ว่าฉันจะต้องการก็ตาม กิอู Qiu Yingshan รู้จักเอเก้ซาอิโจเป็นอย่างดีพฤติกรรมของบุคคลนี้ครอบคลุมและไร้ที่ติเขากอดกิอู Qiu Yingshan ครั้งใหญ่ ดังนั้นกิอู Qiu Yingshan จึงไม่กังวลกับปัญหานี้อีกต่อไปและเพียงแค่พูดด้วยรอยยิ้ม ฉันไม่ได้มาที่นี่หลายปีแล้วฉันรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปมากจริงๆตั้งแต่ตอนนี้ฉันเข้าโรงเรียนมันสมกับเป็นมหาวิทยาลัยชั้นหนึ่งของจีนถึง2เท่ามันทำให้ผู้คนรู้สึกพิเศษในบรรยากาศที่แตกต่างออกไป เอเกซาอิโจพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มมหาวิทยาลัยจินลิ่งสามารถกลายเป็นมหาวิทยาลัยชั้นหนึ่งสองเท่าได้หากปราศจากการสนับสนุนและความช่วยเหลือจากประเทศและยังแยกไม่ออกจากการบริจาคอย่างมีน้ำใจของเมอร์กิอูในยุคนั้นที่เงินหายากที่สุด คุณเป็นคนทำให้มหาวิทยาลัยจินหลิงมีกระสุนมากพอที่จะโดดเด่น Qiu Yingshan พูดอย่างจริงจัง ฉันยอมรับในสองประเด็นที่คุณเพิ่งพูด แต่ฉันรู้สึกว่าการพัฒนามหาวิทยาลัยจินลิ่งนั้นแยกออกจากการทำงานหนักของคุณและทุกคนไม่ได้ ในขณะที่เขาพูดนั้น Qiu Yingshan ก็พูดอีกครั้ง สำหรับฉันฉันเป็นแค่นักธุรกิจที่มีกลิ่นเหมือนทองแดง ฉันช่วยอะไรไม่ได้มากนอกจากบริจาคเงิน ใช้เวลา10 ปีในการปลูกต้นไม้และอีก100 ปีบ่มเพาะคนการพัฒนามหาวิทยาลัยเกิดจากพวกคุณทุกคน เอเกซาอิโจพูดด้วยรอยยิ้มคุณกิอูกล่าวคุณถ่อมตัวมากขึ้นเรื่อยๆฉันคิดว่าหยุดประจบประแจงกันที่นี่ ทำไมฉันไม่พาคุณไปรอบๆและแนะนำให้คุณรู้จักวันนี้ความคืบหน้าอะไร และมหาวิทยาลัยจินลิ่งพัฒนาขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ขณะที่เขาพูดนั้นเขาพูดอีกครั้ง เราจะจัดการประชุมรายงานในภายหลัง เพื่อให้ทีมผู้บริหารชุดปัจจุบันรายงานให้คุณทราบเกี่ยวกับสถานการณ์การทำงานในปัจจุบัน Qiu Yingshan ยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า เอาละลองดูรอบๆก่อนสิ หลังจากนั้น Qiu Yingshan และภรรยาพร้อมด้วยผู้นำโรงเรียนนั่งรถแบตเตอรี่เที่ยวชมสถานที่และเดินไปรอบๆวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยจินลิ่ง ในเวลาเดียวกันลินวาเนอร์ผลักประตูและเดินออกจากโรลส์รอยซ์โดยใช้ประโยชน์จากข้อเท็จจริงที่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนอยู่รอบๆคนขับรีบผลักประตูลงและเดินตามหลินหลินไปอย่างเงียบๆ การออกแบบสถาปัตยกรรมของจินลิ่งยูนิเวอร์ซิตี้โดยรวมยังคงซับซ้อนมาก เนื่องจากเป็นเมืองหลวงเก่าของหกราชวงศ์ ภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่นี่จึงลึกซึ้งมาก ดังนั้นเมื่อมีการสร้างวิทยาเขตใหม่ จึงพิจารณาถึงลักษณะทางวัฒนธรรมท้องถิ่นของจินหลิงอย่างเต็มที่ และความทันสมัยโดยรวมมีความเรียบง่ายและเคร่งขรึมเล็กน้อย ซึ่งทำให้ลินวอนเนอร์เปล่งประกาย เธอเดินไปรอบๆวิทยาเขต ทันใดนั้นก็เห็นเนินเขาเขียวขจีอยู่ไม่ไกล และพึมพำกับตัวเอง น่าจะมีภูเขากิเกียอยู่ที่นั่น มันจะดีกว่าถ้าได้เห็นจริงๆ ท้ายที่สุดเธอไม่รู้ว่าจะคิดอย่างไร และดวงตาที่สวยงามคู่นั้นก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกแห่งความเศร้าเล็กน้อย ในอีกด้านหนึ่ง Qiu Yingshan และภรรยาของเขาซึ่งล้อมรอบด้วยฝูงชนเหมือนดวงดาวที่ถือดวงจันทร์เยี่ยมชมวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยจินลิ่งอย่างคร่าวๆในช่วงกลาง Qiu Yingshan พบโอกาสที่จะดึงเอเกซาอิโจ อาจารย์ใหญ่คนเก่าออกไปและพูดว่าเฒ่าเซี่ยคราวหน้าข้าต้องการให้ท่านช่วยอย่างอื่นเมื่อเอเกซาอิโจได้ยินสิ่งนี้เขาก็พูดอย่างรวดเร็ว โอ้คุณกิอูผู้เฒ่าทำไมคุณถึงสุภาพกับฉันขนาดนี้ ฉันเอเกซาอิโจพูดอะไรบางอย่างจากก้นบึ้งของหัวใจ ฉันรู้สึกขอบคุณคุณเสมอมาการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยจินหลิงและฉันก็คิดอยู่เสมอเพื่อตอบแทนน้ำใจของคุณ ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะไม่มีโอกาสจนกว่าฉันจะเกษียณ ถ้าคุณสามารถใช้ฉันได้ทุกที่ตอนนี้ ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อคุณ แม้ว่าเอเกซาอิโจจะพูดเก่งมากแต่คำพูดของเขาก็ไม่มีการพูดเกินจริง เขาเกษียณมาหลายปีแล้วและชีวิตหลังเกษียณของเขาก็เต็มไปด้วยความร่ำรวย และลูกๆหลานๆของเขาก็มีการแข่งขันสูงเช่นกัน ในวัยของเขาเขาไม่จำเป็นต้องเอาใจใครให้ขัดใจอีกต่อไป และเขาชื่นชมและชื่นชม Qiu Yingshan จากก้นบึ้งของหัวใจในยุคนั้นเป็นเรื่องยากมากที่จะสามารถใช้จ่ายเงินจำนวนมากเพื่อช่วยพัฒนาและสร้างมหาวิทยาลัยในประเทศ และเอเกซาอิโจก็จดจำสิ่งนี้ไว้เสมอ เมื่อเห็นการแสดงออกที่จริงใจของเอเกซาอิโจแล้ว Qiu Yingshan ก็พูดว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่เธอเป็นเหลนของลูกพี่ลูกน้องห่างๆของฉันเธอเพิ่งจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมในมาเลเซียในปีนี้ เดิมทีครอบครัวของเธอได้นัดส่งเธอไปเรียนที่อเมริกาแต่จู่ๆเธอก็เปลี่ยนไปฉันเกิดความคิดอยากเรียนที่หัวเซียลูกพี่ลูกน้องของฉันได้ยินมาว่าฉันจะไปเยี่ยมจินลิ่งและรู้ว่าฉันมีความเกี่ยวข้องกับ จินลิ่ง University ดังนั้นเขาจึงอยากให้ฉันติดต่อเธอเพื่อดูว่าจินลิ่ง University สามารถรับเธอได้หรือไม่ เอเกซาอิโจถามด้วยความประหลาดใจ คุณกิอูเก่า นี่คือสิ่งที่คุณพูด ปรัชนีอัญประกาศคู่ ใช่ Qiu Yingshan พยักหน้า ฉันหวังว่าเธอจะมาเรียนระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยจินลิ่งได้ เอเกซาอิโจพูดโดยไม่ลังเล มันง่ายเรื่องนี้อยู่ที่ฉัน ฉันจะทักทายคินยูนทีหลังเรื่องแบบนี้ใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อย Qiu Yingshan ยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ดีมากฉันจะทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นเมื่อฉันกลับไป เอเกซาอิโจรีบถาม ลูกจะมาเมื่อไหร่ Qiu Yingshan กล่าวว่า ตอนนี้ฉันยังไม่ลงจากรถสาวน้อยคนนี้ค่อนข้างเก็บตัวเธอไม่ชอบสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน เข้าใจแล้ว เอเกซาอิโจพยักหน้าและพูดว่า เอาละกลับไปที่อาคารฝ่ายวิชาการหลังจากทัวร์เสร็จและจัดการกับการเรียนของเด็กๆก่อน ตกลง Qiu Yingshan พูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเรื่องยากสำหรับคุณที่จะจัดการ ลินวานเนอร์จ้องมองที่กิเกียเมาเทนเป็นเวลานานและเธอก็รู้สึกงุนงงจนกระทั่งจู่ๆก็ได้รับข้อความทางโทรศัพท์มือถือของเธอ ซึ่งทำให้ความคิดของเธอกลับสู่ความเป็นจริง เธอเปิดโทรศัพท์และเห็นว่าข้อความมาจาก Qiu Yingshan ซึ่งอ่านว่า คุณหญิงโปรดย้ายไปที่สำนักงานการรับเข้าเรียนที่ชั้น 4 ของอาคารฝ่ายวิชาการ ฉันจะรอคุณที่ห้องผู้อำนวยการ ตกลง ลินวานเนอร์ตอบจากนั้นมองไปที่ภูเขากิเกียอีกครั้งหันหลังกลับและกลับไปที่อาคารฝ่ายวิชาการ เธอเดินเบาๆไปจนถึงชั้น 4 พบสำนักงานของผู้อำนวยการหลิวเคาะประตูแต่ไม่ได้ยินใครพูดและเห็นชายวัยกลางคนเปิดประตูอย่างสุภาพ คนที่เฝ้าประตูคือเจ้าของสำนักงานนี้ผู้อำนวยการหลิว ที่น่าสนใจในขณะนี้ผู้อำนวยการหลิวยืนประหม่าที่ประตูเหมือนผู้ติดตาม และบนโซฟาที่เย่เฉินเพิ่งนั่งไป นั่งในเวลานี้คือ Qiu Yingshan และภรรยาของเขาครูใหญ่เอเกซาอิโจคนเก่าและครูใหญ่คนปัจจุบันจางฉินยุน เมื่อเห็นลินวานเนอร์เข้ามา Qiu Yingshan ก็ยิ้มและพูดว่ามาเถอะฉันจะแนะนำให้คุณรู้จักนี่คือลินเซี่ยววันเหลนของลูกพี่ลูกน้องห่างๆของฉัน หลังจากพูดจบเขาพูดกับลินเซี่ยววัน เซี่ยววันฉันมาหาอาจารย์ใหญ่เอเก้อาจารย์ใหญ่จางและผู้อำนวยการลิวแห่งสำนักงานรับสมัครลินเซี่ยววันเพียงแค่มองไปที่ทั้งสามคนและพยักหน้าเล็กน้อยโดยไม่พูดอะไร โชคดีที่ Qiu Yingshan ได้ฉีดวัคซีนให้ทุกคนแล้วโดยบอกว่าลินวาเนอร์เป็นคนเก็บตัวและไม่ช่างพูด ดังนั้นทุกคนจึงไม่ถือสาอะไร อาจารย์ใหญ่คนปัจจุบันจางฉินยุนกล่าวอย่างกระตือรือร้น คุณลินฉันขอให้ผู้อำนวยการลิวเตรียมแผนกและวิชาเอกทั้งหมดของมหาวิทยาลัยจินลิ่งของเราโปรดดูและดูว่าคุณสนใจวิชาใด ลินวาเนอร์ยังคงผงกศีรษะเล็กน้อยเธอดูห่างเหินและเจ้าเล่ห์เหมือนสตรีผู้ร่ำรวย แต่ภูมิหลังของ Qiu Yingshan นั้นยิ่งใหญ่เกินไปและหลานสาวของเขาจากแดนไกลจะต้องไม่คุ้มกับเงินมากนัก ดังนั้นทุกคนจึงเข้าใจและเข้าใจสถานะของเธอเป็นอย่างดี ผู้อำนวยการลิวรีบส่งเอกสารทั้งหมดที่เขาเพิ่งแสดงให้คลอเดียไปให้ลินวาเนอร์และพูดด้วยรอยยิ้ม คุณลินเอกสารทั้งหมดอยู่ที่นี่ฉันเพิ่งแยกออกในวันนี้โปรดดู จางฉินหยุนอดชื่นชมไม่ได้ ผู้อำนวยการฝ่ายรับสมัครของเรายังมีมโนธรรมอยู่มาก และเอกสารต่างๆก็ได้รับการรวบรวมตั้งแต่เนิ่นๆผู้อำนวยการลิวยิ้มอย่างนอบน้อมขอบคุณเชนเซไกอีกครั้งในใจและคิดกับตัวเองว่า เป็นเรื่องบังเอิญจริงๆที่นักเรียนต่างชาติที่ลงทะเบียนในสองกลุ่มก่อนและหลังเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆใช่มันต้องใช้เวลาสักพัก ลินวาเนอร์รับข้อมูลและดูอย่างรวดเร็วจริงๆแล้วเธอไม่สนใจที่จะไปโรงเรียนและเธอไม่แน่ใจว่าเธอจะอยู่ในจินหลิงได้นานแค่ไหน อย่างไรก็ตามเนื่องจากฉันเลือกเรียนที่จินลิ่ง University ในฐานะนักเรียนฉันจึงต้องเลือกวิชาเอกอื่นลินวาเนอร์มองดูมันและพบว่ามันเป็นเพียงเรื่องของประวัติศาสตร์ซึ่งเธอค่อนข้างสนใจ เมื่อพิจารณาว่าฉันรักเครื่องลายครามสีน้ำเงินและสีขาวมาโดยตลอดฉันจึงดึงหน้าแนะนำตัวของวิชาเอกโบราณคดีออกมาแล้วพูดเบาๆว่านั่นสินะ เมื่อผู้อำนวยการหลิวเห็นดวงตาของเขาเบิกกว้างและเขาโพล่งออกมาด้วยความประหลาดใจโบราณคดีอีกแล้วหรือดูเหมือนว่าวิชาเอกโบราณคดีของปีนี้กำลังจะเปลี่ยนไป ลินวาเนอร์มองไปที่เขาพร้อมกับขมวดคิ้วและถามว่าคุณมาจากไหน ผู้อำนวยการลิวกล่าวอย่างจริงใจบอกตามตรงว่าคุณลินไม่กี่นาทีก่อนที่คุณจะมาฉันเพิ่งรับนักเรียนต่างชาติจากแคนาดาเธอยังเป็นเด็กผู้หญิงเธอชอบเลือดผสมดังนั้นเธอจึงเลือกโบราณคดี ตอนนั้นฉันยังแนะนำเธอด้วยว่าวิชาเอกโบราณคดีไม่เป็นที่นิยมจริงๆและการจ้างงานในอนาคตจะเป็นปัญหาใหญ่ แต่เธอไม่สนใจเลยและเลือกวิชาเอกนี้อย่างแน่วแน่ ตอนนี้เธอมีให้เลือกวิชาเอกนี้แล้วในอนาคต พี่จะมีสองคนผมอยู่ภาควิชาโบราณคดีผมว่าภาควิชาโบราณคดีกำลังจะกลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งโรงเรียน จากคำพูดนั้นผู้อำนวยการลิวจึงนำแบบฟอร์มใบสมัครของคลอเดียและส่งให้ลินวาเนอร์อย่างสุภาพ คุณลินดูสินี่คือเด็กผู้หญิงคุณทั้งคู่มาจากต่างประเทศหากคุณรู้สึกว่าเป็นการเก็งกำไรหลังเลิกเรียนคุณจะได้รับติดต่อกันมากขึ้นบางทีคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ ลินวาเนอร์เหลือบมองยิ้มส่ายหัวและพูดว่าไม่จำเป็นฉันไม่ชอบการมีเพื่อนมากนักโอ้ไม่เป็นไร ผู้อำนวยการหลิวหัวเราะและรับใบสมัครของคลอเดียคืนในขณะนั้นทันใดนั้นลินวาเนอร์ก็เห็นบางอย่างและโพล่งออกมาเดี๋ยวก่อน